ครับ สวัสดี พี่น้อง ชาว เพจชาวเฟซบุ๊ก ทุกผู้ทุกคนครับ วันนี้ก็พาพี่พาน้องมาเลาะไฮเลาะนาครับ อันนี้ก็เป็นข้าวนาปรังนะครับเด้อ เพราะว่าหน้านี้ก็เฮ็ดข้าวนาปรังครับ ข้าวก็งามอยากงามอยู่ครับ แต่น้ำบ่หลาย น้ำคลองก็ มาบ่ ค่อยสะดวกปานใดเนาะครับเนาะ ข้าวมันก็อยากงามอยู่ บ่ทันได้หว่านปุ๋ยเลยครับ น้ำบ่มี ก็มีแต่น้ำอยู่ในสระนะครับ น้ำในสระก็บ่หลายเนาะครับ ไปย่างเลาะเบิ่งครับ ก็เบิ่งบรรยากาศ ตรงไฮ่ตรงนาไปนำครับ เป็นข้าวนาปรัง ข้าว สีเก้าครับ ข้าวสีเก้า ข้าวเจ้าสีเก้า นาปรังเฮ็ดข้าวเจ้าครับ เพราะว่าเฮ็ดไว้ขาย พอได้มีทุน ต่อนาปีเนาะครับนะ นาบ่หลาย เฮ็ดตามกำลังกับของแล้วครับ หนูก็หลายครับ โอ้ย ฮอยหนูกัดข้าวนะครับ แน่นอนครับ หนูกัดข้าวมุ่นเอเละ บ่ได้อยู่บ้านเนาะครับเนาะ ครับ ยากไปหาค้าหาขาย ก็บ่ค่อยได้มีเวลามาดูแลปานใด หญ้าก็หลายครับ หญ้าก็หลาย ข้าวก็อยากงามอยู่ อย่างผมมีน้ำเนาะครับเนาะ แต่มันมีน้ำขังกับปุ๋ยมาหว่านก็สิ งามคักอยู่ครับ แต่รอ เวลาเบิ่งครับ ว่าเพิ่นสิปล่อยน้ำคลองมาให้มื้อใดอีก เนาะ ไฮ่นี่แห้งแล้วเลยครับ ไฮ่นี่บ่มีน้ำเลย แห้งแตกเขิบเลย เพิ่นนั่นเนาะ เพิ่นก็สิปล่อยน้ำมาให้ซั่นล่ะเนาะ รอ เพราะว่าเพิ่นสิเว้นอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งปล่อยมา แล้วก็หยุดอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็ปล่อยมาอีก อาทิตย์ถัดไปจังซี้ครับ ซึ่งหน้านี้มันก็หน้าแล้ง น้ำก็บ่ค่อยสะดวก คนก็เฮ็ดนาปรังหลาย ก็ จนสิน้ำมาฮอดก็ บางเทื่อเป็นอาทิตย์ก็ยังมาบ่ทันฮอดอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นปิดน้ำแล้วก็มีแห่งหนึ่ง เพราะว่าพวกเพิ่นอยู่ต้นคลองเพิ่นก็ต้องเอาก่อนเนาะครับ ก็เลย เบิ่งครับ แตกครับ แห้งโคโลเลยครับ ครับเพิ่นก็ได้ตั้งเคียงสูบเพื่อนแล้วครับ สูบกับน้ำในคลองครับ น้ำมันก็บ่หลายหรอก สูบชั่วโมงเดียวก็บก เป็นบ่พอได้เต็มหรอกครับ เฮ้ย วางได้เนาะครับ โอ้ เขียด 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 เขียดโม่ก็หลายครับ เขียดโม่ ครับ ก็วิดีโอนี้ก็พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาครับ เบิ่งข้าวพร้อม ก็ขอบคุณผู้ที่เข้ามาเบิ่ง มาให้กำลังใจนะครับเด้อ วิดีโอนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ